สิทธิประโยชน์พิเศษที่ไม่เหมือนใคร เมื่อผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ทั้งประกันรถหายและอุบัติเหตุส่วนบุคคล คุ้มครองสูงสุด 200,000 บาท บริการช่วยเหลือบนท้องถนน 24 ชั่วโมง และเบอร์ call center พิเศษ เอกสิทธิ์เฉพาะลูกค้า Summit Capital Leasing เท่านั้น เงื่อนไขและระยะเวลาของโปรโมชั่นเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ KTM ในการประกาศจัดโปรไฟไหม้ ทิ้งทวนครั้งสุดท้าย ก่อนปิดบริษัทวรุมจำกัด แถมฟรี Gift Voucher ตั้งแต่ 36,000 บาทขึ้นไป จนถึง 230,000 บาท ล่าสุดเมื่อเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พศ 2567 ภายหลังการประชุมของทีมผู้บริหาร KTM ในเมืองไทย ก็ได้มีการออกมาประกาศถึงโปรไฟไหม้ครั้งที่ 2 หลังจากโปรไฟไหม้ครั้งแรกไม่ประสบความสำเร็จ ย้อนหลังกลับไปวันที่ 30 พฤศจิกายน พศ 2566 KTM ได้มีการประกาศจัดโปรไฟไหม้ครั้งแรก รับ Gift Voucher ตั้งแต่ 24,000 บาทขึ้นไป จนถึงสูงสุด 120,000 บาท ปรากฏว่า ผลตอบรับไม่ค่อยดีเท่าที่ควร จึงได้มีการจัดโปรโมชั่นแบบโปรไฟไหม้ครั้งที่ 2 เพิ่ม Gift Voucher เข้าไป 1.5 เท่าถึง 2 เท่า เริ่มจาก 36,000 บาทจนถึง 230,000 บาท และยังแถมฟรีจดทะเบียนพรบ ประกันรถหาย และประกันภัยชั้นหนึ่ง เรียกได้ว่าข้อเสนอแบบจัดเต็ม เริ่มจาก 200 ดุก ราคาปกติ 119,800 บาท โปรไฟไหม้ครั้งแรก 24,000 บาท เอาไม่อยู่ครับ โปรไฟไหม้ครั้งที่ 2 เพิ่มเป็น 36,000 บาท เท่ากับว่าราคาของ 200 ดุก ลดลงมาอยู่ที่ 83,800 บาท นับเป็นราคาที่สุดจะคุ้มค่าเป็นอย่างยิ่งครับในเวลานี้ รุ่นที่ 2 390 ดุก โปรไฟไหม้ครั้งแรก 44,000 บาท เอาไม่อยู่ครับ ต้องเพิ่มโปรเป็น 60,000 บาท ส่งผลให้ราคาจากปกติ 219,800 บาท ลดลงมาอยู่ที่ 159,800 บาท บอกเลยครับว่าใครที่สนใจต้องรีบเลยนะครับ รุ่นที่ 3 790 ดุก โปรไฟไหม้ครั้งแรก 88,000 บาท ก็เอาไม่อยู่ครับ โปรไฟไหม้ครั้งที่ 2 เพิ่ม Gift Voucher เป็น 170,000 บาท ส่งผลให้ราคาของ 790 ดุกที่วางไว้ 439,800 บาท ลดลงมาอยู่เพียงแค่ 269,800 บาทเท่านั้น ใครที่เล็งเอาไว้ โอ้โหนะครับ สุดจะเร้าใจจริงๆ รุ่นที่ 4 890 ดุก R โปรไฟไหม้ครั้งแรกก็ว่าสุดๆแล้วนะครับ 120,000 บาท ก็เอาไม่อยู่ เพิ่มเป็น 230,000 บาท จากราคารถปกติ 599,800 บาท ลดลงมาอยู่ที่ 169,800 บาท ใครที่ซื้อไปบอกเลยครับว่า สุดจะคุ้มค่าจริงๆ รุ่นที่ 5 RC 390 โปรแรก 48,000 บาท ก็เอาไม่อยู่ จัดโปรไฟไหม้ครั้งที่ 2 เพิ่มเป็น 90,000 บาท ส่งผลให้ราคาของรถจาก 239,800 บาท ลดลงมาอยู่ที่ 149,800 บาท รุ่นที่ 6 390 Adventure โปรแรกได้กิฟต์ 48,000 บาท มาถึงโปร 2 เพิ่มเป็น 95,000 บาท เมื่อนำไปหักกับราคารถปัจจุบัน 239,800 บาท เท่ากับว่า ราคาสุดท้ายอยู่เพียงแค่ 144,800 บาท รุ่นที่ 7 390 Adventure สีส้ม เช่นกันครับ โปรแรก 48,000 บาทเอาไม่อยู่ เพิ่มกิฟต์เป็น 95,000 บาท จากราคารถเดิม 259,800 บาท ลดลงมาอยู่ที่ 164,800 บาท รุ่นที่ 8 790 Adventure โปรครั้งแรกก็ว่าให้กิฟต์สูงแล้วนะครับถึง 106,000 บาท แต่ก็เอาไม่อยู่ เพิ่มกิฟต์เป็น 200,000 บาท จากราคารถเดิม 529,800 บาท ลดลงมาอยู่ที่ 329,800 บาท ใครที่ซื้อเก็บเอาไว้บอกเลยครับว่า หาราคานี้ไม่ได้อีกแล้ว รุ่นที่ 9 790 Adventure R โปรไฟไหม้ครั้งแรกว่าให้กิฟสูงแล้วนะครับ 114,000 บาท โปรไฟไหม้ครั้งที่ 2 เพิ่มกิฟต์เป็น 230,000 บาทแบบจัดเต็มจริงๆ ส่งผลให้ราคาเดิมของตัวรถ 569,800 บาท ลดลงมาอยู่ที่ 339,800 บาท รุ่นที่ 10 350 EXCF Six Days โปรแรกแถมอุปกรณ์ตกแต่ง มูลค่าเกือบ 30,000 บาท แต่ก็เอาไม่อยู่ โปรครั้งสุดท้ายเลยแจก gift voucher ถึง 40,000 บาท ราคาตัวรถเดิม 539,800 บาท ลดลงมาอยู่ที่ 499,800 บาท และนี่ก็คือการจัดโปรโมชั่นสุดจะร้อนแรงในแบบโปรไฟไหม้ ทิ้งทวนครั้งสุดท้ายก่อนปิดบริษัทวรุมจำกัด ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูก็จะเห็นว่า โปรไฟไหม้ครั้งที่ 2 นี้ เริ่มจากวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พศ 2567 โดยไม่มีการระบุวันสิ้นสุดของโปรโมชั่น เป็นไปได้ครับว่า โปรชุดนี้จะลากยาวไปอย่างน้อย 1 เดือน หรือสูงสุดก็คือ 2 เดือนข้างหน้า ก่อนที่วรุมจำกัดจะปิดกิจการ และก็ส่งไม้ต่อให้กับบริษัทใหม่ มาถึงชั่วโมงนี้ การจัดโปรไฟไหม้ครั้งที่ 2 ที่ดูว่าสุดจะร้อนแรง แจกฟรี gift voucher 36,000 บาทถึง 230,000 บาท แต่ก็ไม่แน่ครับ เพราะว่าถ้าตัวรถยังเหลือค้างสต็อกอยู่อีกมาก อาจจะมีการจัดโปรโมชั่นแบบโปรไฟไหม้ครั้งที่ 3 ในช่วงเดือนมีนาคมที่จะมาถึง ซึ่งการจัดโปรโมชั่นแบบโปร 1 โปร 2 โปร 3 แบบนี้เคยเกิดขึ้นแล้วสมัยคุณค่าคอร์ปอเรชั่น อย่างไรก็ตาม การปิดตำนานของยุคที่ 3 KTM ในประเทศไทย ที่กำลังจะก้าวสู่ยุคที่ 4 ก็มีแฟนคลับ KTM สอบถามกันเข้ามาครับว่า ผู้จำหน่ายรายใหม่จะเป็นบริษัทอะไร หรือ KTM บริษัทแม่จะเข้ามาทำตลาดเองในเมืองไทย จากกระแสข่าวเชิงลึก พอจะบอกกับคุณผู้ชมได้ครับว่า ณ ขณะนี้กำลังมีการคัดสรรตัวแทนจำหน่ายรายใหม่ ที่จะเข้ามาแทนที่บริษัทวรุมจำกัด แต่โดยส่วนตัวของผมแล้ว ผมอยากเห็น KTM บริษัทแม่มาลงทุนทำธุรกิจด้วยตัวเองในเมืองไทย ตั้งบริษัทใหม่ ชื่อว่า KTM Thailand ซึ่งจะทำให้แฟนคลับของ KTM มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น ถ้าบริษัทแม่มาทำด้วยตัวเอง มาถึงชั่วโมงนี้บริษัทไหนที่มารับช่วงต่อ โอกาสประสบความสำเร็จนั้นมีน้อยเหลือเกินครับ เพราะว่า 3 บริษัทแรกได้สร้างชื่อเสียทำลายคุณค่าของแบรนด์ KTM ไปอย่างมากมาย ถ้าบริษัทแม่ไม่มาทำเอง โอกาสจะพลิกฟื้น KTM ให้กลับมายิ่งใหญ่ในเมืองไทย คงเป็นไปได้ยากครับ เรื่องราวของ KTM จะเป็นอย่างไร จะมีการจัดโปรไฟไหม้ครั้งที่ 3 อีกหรือไม่ เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ได้ร่วมปลูกป่าชายเลน คืนอากาศบริสุทธิ์เพื่อโลกที่สวยงามยั่งยืน